วันนี้เป็นวันสงกรานต์สนุกเบิกบานสงกรานต์ปีใหม่ วันนี้เป็นวันปีใหม่ สนุกสุขใจในวันสงกรานต์บึดจำบึดจำบึดจำบึด Good evening. How are you today? Um, Happy New Year from Thailand. My name is Decho Sukin. Uh, my name is Decho. Uh, อันนามสกุลอีกอย่างละ surname บ่ บ่ My surname Sukin. Nickname หนวด <laughs> เวลาเราพูดภาษาอังกฤษเยอะๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีฝรั่งอินเดียอิรักมากันหลายประเทศเลยตอนนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทย สวัสดีพี่น้องทางฝั่งสปปลาว พี่น้องชาวต่างชาติฝรั่งมังค่าพม่ารามันนะครับ ก็ ขอสวัสดีปีใหม่ ปีใหม่ไทยนะครับ กับพี่ๆน้องๆ ทุกๆท่านด้วยกันแล้วกันนะครับ วันนี้ จะปีใหม่หรือว่าปีเก่านะครับน้าหนวดก็ยัง ทำงานเหมือนเดิมเป็นปกติ นะครับ ก็ ชีวิตนี้ก็คงจะไม่มีวันหยุดอีกแล้ว <laughs> นะฮะแต่เราทำงานด้วยความสุขนะครับ การทำงานของเราในแต่ละวัน ก็เหมือนกับวันหยุดอยู่แล้ว <laughs> เอ๊ะยังไงตกลงทำงานหรือไม่ทำงานเนี่ยนะ อ่ะวันนี้มาทำอะไรเนี่ยวันนี้น้าหนวดก็เริ่มมาวางผัง เกี่ยวกับเรื่องของการปักหมุดระยะห่างในการปลูก นะครับมะเดื่อฝรั่ง <laughs> สำหรับวันนี้แล้ว แม่นหยังพญา มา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  <laughs> โอ้ยเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องก้า
สวัสดีค่ะ
เป็นไงไปไหนมาไหนคะ โอ้ อันนี้เป็น ลูกยาง นะครับ ลูกยาง ที่เวลามันตกอ่ามันจะตกมันจะหมุนติ้วๆอย่างนั้นนะครับ น้องก้าวันนี้มาทำอะไรคะ
มา มาพร้อมกับพี่กิตค่ะ
มาพร้อมกับพี่กิตได้ค่ะ
มาเสิร์ฟน้ำให้พ่อค่ะ
เสนอให้พ่อโอ้ขอบคุณค่ะครับแก้วนี้ตะกี้เห็นตกอยู่บนขี้ดินนะฮะพอเอาไปตักปุ๊บนะฮะแก้วก็สะอาดเลยนะไม่ต้องล้างนะครับ พี่กิตสวัสดีครับไปยังตะกี้เหรอ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับนะครับขอบคุณสำหรับน้ำ เย็นๆด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะ
ค่ะ
เอาอย่างนี้นะคะเดี๋ยวทั้งสองคนก็ อ่าเชิญทางด้านนู้นหรือว่าทางด้านไหนก็ได้ไกลๆเลยนะครับ
อ๋อทางด้านนี้นะครับ
ทางด้านนั้นไปไม่ได้ <laughs> อ่ะนะครับอ่ะไปขอบคุณมากนะครับลูกนะขอบคุณนะครับขอบคุณครับอ่าบ๊ายบาย
ครับ ครับบ๊ายบาย
ก็ลูกๆก็วิ่งอยู่ในสวนก็ไม่ได้ไปไหนกันนะครับ ก็ช่วงนี้ก็กลัวโควิดเพราะว่านครพนมก็หลายรายแล้วเหมือนกันตอนนี้นะครับ อ่านะฮะวันนี้เรามา อ่า วางผังระยะในการปลูกมะเดื่อฝรั่ง นะครับ อันนี้ต้นพันธุ์ที่เราเตรียมมาวันก่อนนะครับ มีหลายท่านนะครับ รวมถึงน้าหนวดด้วย นะครับคลิปนี้เนี่ยที่อยากจะมานำเสนอเนี่ยนะครับมีนิดหนึ่งก็คือ อ ผมพยายาม เสิร์ชหาข้อมูลเหมือนกันว่าการปลูกระยะห่างของมะเดื่อฝรั่งเนี่ย นะครับในโรงเรือนเนี่ย เราควรจะปลูกระยะห่างเท่าไหร่ ถึงจะเหมาะสมที่สุดนะครับแต่ก็ไม่ค่อยมีข้อมูลนะฮะไม่ค่อยมีข้อมูลก็ไม่ค่อยมี ใครลงไว้นะครับส่วนมากก็เราจะเห็นว่าเป็นการปลูกมะเดื่อฝรั่งในในโรงเรือนนะครับ ก็เลยคิดคิดเองทีนี้นะครับว่าเราจะปลูกระยะห่างเท่าไหร่ดี นะครับ โดยการใช้หลักข้อที่หนึ่งก็คือ ปลูกให้คุ้มค่าที่สุดกับการสร้างโรงเรือนขึ้นมาเพราะว่าราคาโรงเรือนมันก็ไม่ใช่ถูกๆบางทีนะครับ สองก็คือ นะครับ เราปลูกเยอะแล้วเนี่ยถ้าเราปลูกต้นมากๆเนี่ยนะฮะเราจะมีวิธีการจัดการกับกับต้นกับกิ่งยังไงนะครับอ่ะเริ่มผมปลูกระยะห่างนะครับก็อยู่ที่ ถ้าระยะห่าง ระหว่างแถวเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่เม็ด เม็ดเท่าไหร่แล้ว เม็ดสิบสาม นะฮะเม็ดสิบสามบางคนถามว่าทำไมต้องเม็ดสิบสามด้วยนะฮะ นะฮะก็คือ อ่า มันเป็นการบังคับของแป๊บที่เราใส่เข้ามานะฮะแป๊บที่เราใส่เข้ามาเสร็จแป๊บบังคับนะฮะท่อ พี วี ซี ตัวเนี้ยแหมเรียกแป๊บ <laughs> นะท่อ พี วี ซี เนี่ยเป็นตัวบังคับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเฉลี่ยนะฮะ ให้มันสมดุลที่สุดว่าเฉลี่ยให้มันเท่ากันเท่ากันของท่อ พี วี ซี เมนหลักของเรานะก็เฉลี่ยมาแล้วได้หนึ่งร้อยสิบสามทีนี้ระยะห่างแถวหนึ่งร้อยสิบสามนะครับระยะห่างต้น ผมใช้ระยะห่างต้นเนี่ย หนึ่งเมตรห้าสิบ ห่างจากโรงเรือนเนี่ยประมาณหนึ่งเมตร นะครับฝั่งทางนี้ประมาณหนึ่งเมตรทางโน้นหนึ่งเมตรข้างๆแปดสิบเซนนะครับแต่ระหว่างต้นเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งเมตรห้าสิบนะฮะถามว่าหนึ่งเมตรห้าสิบเนี่ย มันแคบไปไหม ถ้าในความรู้สึกลึกๆนะฮะ น้าหนวดคิดว่ามันก็แคบไปนิดนึง นะเพราะว่าระยะต้นเนี่ยเวลาต้นเขาโตเนี่ย เขาอาจจะชิดกันแต่ว่าเราก็ต้องใช้หลักในการวางแผนว่าต่อไปถ้าสมมุติว่า พอเราปลูกต้นลงไปปุ๊บเหมือนตรงนี้ต้นหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ต้นหนึ่ง ตรงนี้ต้นหนึ่งอะไรแบบนี้นะฮะ นี่คือระยะห่างถ้าเราปลูกจริงก็จะอยู่อยู่อยู่ประมาณนี้นะครับ
ก้ากลับเนี่ยก็จะมีไอ
นะฮะเราจะเห็นระยะห่างประมาณนี้นะครับเดี๋ยวน้าหนวดจะวางให้เพื่อนๆได้เห็นภาพ นะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ทีนี้พออยู่ประมาณนี้ปุ๊บเนี่ยนะฮะ พอต้นเขาเริ่มขึ้นมาเนี่ยแตกกิ่งออกมา เราพยายามบังคับให้เขาเหลือแค่สองกิ่งหลักกิ่งเมนหลักก่อน นะฮะต่อให้กิ่งเขาแตกขึ้นมาเยอะๆได้เหมือนกันแต่ว่าคือเราตัดกิ่ง นะกิ่งเราสามารถจะตัดไปเสียบไปชำไปตอนไปจำหน่ายหรือว่าไปอะไรก็ได้หมดทีนี้บังคับให้เขาเหลือแค่สองกิ่ง เพื่อโน้ม ออกข้างอย่าให้ออกมาทางนี้ถ้าออกมาทางนี้มันจะบังทางและจะปิดทางเราเราก็พยายามโน้มถ้าใครเคยดูคลิปหม่อนมันบุรีการโน้มกิ่งนั้นหนวดก็จะออกสไตล์เดียวกันนะฮะเราจะโน้มไม่ต้องให้สูงมากนะครับพอเราโน้มเสร็จปุ๊บทีนี้ กิ่งที่เราโน้มเนี่ยเขาจะมีเก่งแขนงที่แตกออกมานะแตกมาทีนี้ จะแตกมากแตกน้อยก็ไม่ว่า แต่ หลักก็คือเราจะเก็บกิ่งนั้นเนี่ยไว้กี่กิ่ง แค่นี้ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับต่อให้แน่นขนาดไหน หลักสำคัญที่สุดก็คืออยู่ที่การแต่งกิ่งผมผมอันนี้ผมก็ยังไม่เคยปลูกในโรงเรียนนะ แต่ผมก็ ใช้ จินตนาการเอา <laughs> จินตนาการเรามาจากไหนจินตนาการเรามาจากการปลูกพืชอยู่ข้างนอกอยู่แล้วเพราะเราเคยปลูกพืชกลางแจ้งซึ่งพืชกลางแจ้งกับพืชในโรงเรือนเนี่ยถามว่าแตกต่างกันไหมมันไม่มีอะไรแตกต่างกันหรอกฮะมันแตกต่างแค่ว่าอันนี้มันมีที่ครอบเฉยๆ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้าหนวดก็คิดว่าระยะประมาณเมตรห้าสิบ ระยะห่างเมตรห้าสิบเนี่ยก็น่าจะ
ตอนที่ยิงได้ทีละ
โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่า พี่ๆน้องๆหลายๆท่านเนี่ยนะฮะยังไม่เคย เห็นใครปลูกแบบนี้ เพราะอะไร เพราะส่วนมากเนี่ยนะครับที่เราได้ดูกันเนี่ยแม้แต่ผมเองเนี่ยที่ได้ดูไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศเนี่ย ส่วนมากที่เราเห็นเนี่ย เราจะเห็นก็คือ มะเดื่อของเขาเป็นลูกแล้ว ไม่ใช่เฉพาะมะเดื่ออาจจะเป็นพืชอื่นนะฮะพืชอื่นบางทีเขาก็เป็นลูกแล้วมีผลให้เราเห็นแล้วเราไม่สามารถจะเห็นการเริ่มต้นแบบนี้ได้และที่สำคัญของคนนั้นหน่วยก็คือผมจะปลูกลงดินเลย ไม่มีอะไรที่คือตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะ ไม่ต้องไปทำโน่นทำนี่ทำอะไรไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเลยแค่ขุดหลุมเสร็จปุ๊บ ใส่ รองพื้นนะฮะปัดมัสคาร่านิดหน่อยก็สามารถจะปลูกได้เลยนะก็คือขุดหลุมเนี่ยหลังจากนี้ตอนนี้เรา mark จุดเราเห็นไหมฮะ อ่าคุณโกช่วยถ่ายมุมกว้างไปไปถ่ายจากทางโน้นเลยก็ได้ฮะ ถอยเราจะเห็นเลยนะครับว่าตอนนี้น้าหนวดจะ mark จุดไว้ เสาเนี่ยอาจจะเอียงนะครับ ไอ้หลักหลักหมุดเนี่ยอาจจะเอียงหน่อยนึงแต่มันจะเอียงไปด้านเดียวกันสังเกตนะครับเราจะไม่เอาที่ปลายมันนะฮะเราจะเอาที่โคนมัน โคนอยู่ตรงไหนหลุมก็อยู่ตรงนั้นนะฮะเอาที่โคนไม้นะครับปลายจะเอียงจะเอจะเทเล่ก็ไม่เป็นไรนี่คือจุดนะครับนี่คือจุดหลัก นะฮะก็ วันนี้ก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆมาเห็นผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเห็นตั้งแต่การ เริ่มต้นเลย นะผมเลยพยายามลงคลิปไว้ตั้งแต่การสร้างโรงเรือน จนมาถึงสร้างโรงเรือนเสร็จ เราก็พยายาม หลังจากนั้นก็เริ่มเข้าระบบน้ำอันนี้ระบบน้ำเราจะติดทีหลังนะครับ ระบบน้ำติดทีหลังเราใส่หัวอันนั้นไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับเมนแล้วก็หัวจ่ายน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าท่อ พี อี เนี่ยเราใส่ทีหลังเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้ลำบากเวลาเราขุด ถ้าเราใส่ท่อ พี อี ก่อนจะลำบากในการขุดนะเพราะว่า ในโรงเรียนจะไม่เหมือนข้างนอกนะข้างนอกเรายกล่องแต่อันนี้ก็คือดินเนี่ยเป็นดินใหม่ เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องขุดนะครับ อ่าโอเคนะครับวันนี้ถือว่า อ่าอันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า ทุกคนอย่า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 เพิ่งว่าน้าหนวดก่อนนะว่าน้าหนวดทำอาจจะไม่เหมือนคนอื่นแล้วก็ให้ทุกคนรอดูรอดูก่อนแล้วกันนะครับว่าผลเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงเพราะอย่างที่ผมบอกว่า ผมก็ยังไม่เคยทำนะ
ทั้งหมดได้กี่ต้นคะ
ทั้งหมดนะฮะอ่า โรงเรือนนี้ความกว้าง หกคูณยี่สิบ นะครับหกคูณยี่สิบ ได้ทั้งเราปลูกได้ทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดห้าแถว นะครับแถวละสิบสามต้นสิบสามหรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเฮ้ย อ๋อสิบสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามต้นสิบสามคูณห้า ได้ไหนสิบสาม ห้า
หกสิบห้าค่ะ
หกสิบห้านะฮะ ก็ได้ หกสิบห้าต้น
แล้วหนวดลงวางต้นตามตามแนวขวางให้หน่อย
อ๋อ ได้ได้ได้ฮะ เดี๋ยวผมจะวางแบบนี้ดีกว่านะ
ค่ะ นุ่นหนวดเอาที่กองกองอยู่น่ะเออ
ให้ให้มันให้มันตรงกันนะฮะ
ให้ได้เห็นภาพ
อ่า
ค่ะ
ไม่ถ้าเราวางหลังก็ต้องวางหลังให้ให้ตลอดถ้าวางหน้าก็วางหน้าให้ตลอดนะครับ หน้าก็หน้าหลังก็หลัง ต้นนี้ต้องรดน้ำหน่อยน้ำไม่ถึงเนี่ยฮะ เอาไว้นี่ ต้นเล็กต้นนี้ อ่า ก็อยู่ประมาณนี้นะฮะ เวลาเราเดินเราก็พอเดินได้ อาจจะมีการคันคายบ้างเล็กน้อยเดี๋ยวดูสวยไหม อ่าเนี่ยฮะ นะครับ ทีนี้พอกิ่งเขาแตกมาเนี่ยเราก็ทำให้เขามีกิ่งเสร็จเราค่อยโน้มออกข้างนะครับ โน้มออกข้างก็ออกมาประมาณกึ่งกลางพอดี มากันคนละครึ่งทาง นะครับเราไม่จำเป็นต้องเอากิ่งไว้ยาวจนเกินไป นะเพราะว่าอะไร เพราะว่า อ่าผมมีความคิดว่า เราจะไว้กิ่งเนี่ยกิ่งที่เป็นกิ่งเมนเนี่ยก็ไม่ต้องยาวเกินนะครับ แล้วก็ไว้กิ่งที่แตกมาข้างบนเนี่ยไม่ต้องยกเยอะเกิน นะเพราะเพราะว่าอ่ามันจะทำให้ มะเดื่อของเราเนี่ยจะได้ผลขนาดที่ใหญ่ นะถ้าไว้ไว้กิ่งไม่เยอะ นะผลของเขาก็จะมีขนาดที่ใหญ่เพราะว่าเขาจะไม่แย่งอาหารกัน ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะ อย่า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 เพิ่งรีบทำเหมือนน้าหนวดนะ <laughs> รอรอดูของน้าหนวดก่อนคือที่ที่มามาพูดให้ให้เห็นมานำเสนอเนี่ยให้เห็นภาพต่างๆเนี่ยคืออย่างที่ผมบอกว่านะครับ บังเอิญว่าผม ไป search หาข้อมูลคือเราอยากปลูกในโรงเรือนเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าในโรงเรือนเนี่ย นะครับส่วนมากเนี่ย ทุกคนก็จะบอกว่าการปลูกในโรงเรือนเนี่ยระยะห่างถามว่าระยะห่างเท่าไหร่บางคนก็บอกว่าก็แล้วแต่ว่าเราต้องการจะให้ห่างเท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับน้าหนวดสร้างความเป็นมาตรฐานของตัวเองขึ้นมา <laughs> นะนะก็คือ ระยะห่างอยู่ที่สิบสามคูณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่ใช่สิร้อยสิบสามคูณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับก็คือเม็ดสิบสามคูณเม็ดห้าสิบนั่นเอง นะ อย่าอย่าอย่าดันมาลูก <laughs> เอาล่ะนะครับสำหรับวันนี้ก็ นะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการของน้าหนวดนะครับ อ่าไปดูกันหรือยังล่ะช่องพี่ต้อมนะครับ เป็นไงช่วงนี้นะครับช่วงโควิดแบบนี้ อากาศบ้านพี่ต้อมเนี่ยอากาศดี ไม่ต้องออกไปข้างนอกช่วงนี้นะฮะฝาก ความห่วงใยไปยัง คุณแม่ของพี่ต้อมด้วยนะครับแล้วก็อาเฮียด้วยนะครับดูแลสุขภาพด้วยก็แล้วกันนะครับ ไปติดตามรับชมอีกช่องหนึ่งครับนะฮะเป็นช่องพี่ใหญ่ ช่อง พี่สาวน้าหนวดนะครับก็คือช่องต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลน นะครับช่องที่มีทั้งสาระความบันเทิงความสนุกสนานการปลูกผักสวนครัวปลูกไว้ช่วงยุคโควิดแบบนี้เราไปไหนไม่ได้เราอยู่กับบ้านอยู่กับต้นไม้อยู่กับพืชอยู่กับผักอยู่กับผลไม้ นะครับก็สามารถจะทำให้จิตใจของเราเบิกบานเรามีความสุขเราไม่เครียดด้วยและที่สำคัญก็คือเรามีอาหารอยู่ในบ้านใช่ไหมคุณโก อ่านะครับเพราะฉะนั้นนะครับฝากเพื่อนๆนะครับเข้าไปติดตามรับชมได้เลยช่องต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนอีกช่องหนึ่งของน้าหนวดนะครับ นะช่อง เดโชสุอินเป็นช่องที่ เราปลูกหม่อนอย่างที่บอกนะครับ ตอนนี้มีพี่ๆน้องๆนะ เข้าไปดูวิธีการทำหม่อนยักษ์เยอะมาก นะครับ แล้ว บอกตรงนะคือโอ้โหผมผม ดีใจมากเลยนะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เข้าไปติดตามรับชมนะ ก็แวะไปดูได้นะฮะเผื่อ วันดีคืนดีท่านอยากจะปลูกหม่อนไว้ที่บ้านสักต้นหนึ่ง ไปดูวิธีการปลูกแบบง่ายๆสไตล์น้าหนวดนะฮะปลูกไม่ยากไม่ต้องอะไรมากมาย เวลาปลูกต้นไม้บางทีเราอย่าไปคิดมากกว่าต้นไม้ เพราะต้นไม้เนี่ยนะฮะเวลารากเขาลงดินแล้ว เขาก็พยายามหากินเหมือนกันกับมนุษย์เราเนี่ยฮะเขาก็อยากจะเอาชีวิตอยากจะมีชีวิตรอด ถ้าปลูกแล้วมันตายตายเราก็ปลูกใหม่ อย่าไปคิดมากอีกเหมือนกัน อย่าไปคิดแทนต้นไม้ ถ้าเขาตายแสดงว่าเขา อยู่ไม่ได้แล้วเขาไม่มีโอกาสที่อยู่แล้วเขาหมดจริง ๆ แล้วเขาถึงได้ตายต้นไม้ก็เหมือนกันกับมนุษย์นะฮะเพราะฉะนั้นทั้งมนุษย์สัตว์ต้นไม้ ทุกอย่างบนโลกมนุษย์ใบนี้ ก็อยากจะมีชีวิตรอดเหมือนกันหมด นะฮะวันนี้น้าหนวดลาทุกท่านไปก่อนนะครับอ่าก็ปีใหม่ไทยปีนี้นะครับขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับ จงช่วยปกปักรักษาพี่ๆน้องๆนะครับ ใน พี่ๆน้องๆ ทั้งในประเทศไทยต่างประเทศ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง มีความสุขทั้งร่างกายและจิตใจ คิดหวังสิ่งใด อันเป็นไปโดยธรรมก็ขอให้สมมาตรปรารถนา ก่อนจากกันอย่าลืมนะครับ คิดดี
พูดดีทำดี แล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต
วันนี้เราสามคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
ไม่ใช่เหรอครับ
อีกคนที่ไหนครับ
นั่นไงครับ
ห้าห้าคนไม่ใช่เหรอครับ นู่นไง เจ้าพิการตัวยาวราศีของเรา